รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show Celeb Talk นะคะ เอาใจคุณผู้ชมหลายท่านค่ะ หลายท่านบอกว่าอุ๊ยชอบฟังจังเลยคุยกับพี่อินบูโดกันนะคะ ครั้งนี้หลายคนตามกันจริงๆว่าแล้วพี่อินเนี่ยทำยังไงน้ำหนักถึงลดจาก แปดสิบ กว่ากิโล มาเหลือ ห้าสิบ กว่ากิโล วิธีการทำเนี่ยทำยังไงเลือกข้าวเลือกอาหารอย่างไรนะ คุยกันเลยค่ะ กับพี่อินบูโดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นพี่บอกว่าพี่อ้วนพี่จะเอาน้ำหนักลง พี่ต้องเอา fat ออกก่อน
ใช่
อ่ะแล้วทำยังไงเอา fat ออกคืออะไร
เอา fat ออกก็คือทำไงก็ได้ให้ชีพจรของเราเนี่ยเข้าอยู่ในโหมด fat fat burn ก็คือเอาอายุเอาความสูงมาคำนวณนะคะ
ค่ะ อือฮะ
ในอินเทอร์เน็ตมีค่ะ เข้าไป Google เลย
อืม
มันจะมีว่าอายุเท่านี้ชีพจรคุณอยู่เท่าไหร่จะอยู่ใน fat burn
ค่ะ
วิ่งก็ไม่ได้ วิ่งชีพจรมันไปเกิน
มันเหนื่อยไป มันก็เลยเต้นแรงไปอ่าฮะ
เต้นแรงเขาเต้นแรงถามว่าดีไหมดีกับกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง แต่ว่า
ค่ะ
fat burn ไม่ได้ไป
อ๋ออ่ะตอนนั้นของพี่อินทำ fat burn ด้วยกัน
เดิน
เดิน
ก็เดินช้าๆค่ะ เดินไป ยี่สิบ นาที สี่สิบ นาทีสี่สิบ
เหรอ
นาทีขึ้นไปจะดีมากเลย
ให้เดินไปเรื่อยๆอ่ะ เดินแบบเหมือนแบบเดินสวนเดิน
ใช่ เดินไม่ต้องรู้สึกว่า ไม่ต้องรู้สึกว่า ไม่ต้องมีอาการหอบอะค่ะ
เดินไปคุยไป นั่นคือการออกกำลังกายที่พี่อินบอกว่าเอา fat ออกไปก่อนทำอย่างนี้อยู่นานไหมคะ
ค่ะ สามเดือน สี่เดือน
อ่าแล้วแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีการออกแบบให้กล้ามเนื้อขึ้น
weight ด้วยใช่มี
weight
weight training ด้วย
อือฮึ fat burn เป็นหลักแต่ขณะเดียวกันก็มีพร้อมๆกัน
คือ
weight ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะการกิน
โอ้โห กิน clean อยู่ประมาณ สี่เดือนนะ
clean ที่ว่านี่คือยังไงกินเกลี้ยง
<laughs> มีแต่คนแซว วันนี้ clean ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปแบบหมดจานอะไรเงี้ย
เกลี้ยงเกลี้ยง
ก็แบบเป็น เป็นไขมันดีไม่ปรุงรส
อือฮึ
low sodium
ไขมันดีของพี่คือ
ก็จะเป็นพวกไขมันจากถั่ว
อ่าฮะ
ไขมันจากผลไม้ก็จะมีพวกอะโวคาโด
อะโวคาโด
ไขมันจากปลา
อ่าอย่างเงี้ยกินได้แต่แบบหมูสามชั้นเบคอนอันนั้นคือไขมันไม่ดีไม่กิน
ใช่ ไม่กินเลย ไม่ไม่ได้ทานเลยใช่
อ่าฮะเพราะร่างกายยังต้องการไขมันอยู่
ใช่ค่ะ
ไขมันดีแล้วก็อะไรนะคะ low sodium
low sodium ค่ะ
คือน้ำไอ้พวกเค็มๆทั้งหลายเนี่ยไม่เอา
ถ้าไปรื้อรูปใน ไอ จี เก่าๆของอินเนี่ย มันจะเห็นแล้วว่า มันไม่ได้อ้วนอย่างเดียว มันรู้สึกว่ามันบวม
บวมอ๋ออ่าฮะดังนั้นพี่ก็เลยเริ่มค่อยๆละ
นี่ clean จริงๆไม่ปรุง
clean ก็คือลดโซเดียมไม่ปรุงด้วย
ไม่ใส่น้ำตาล
อือฮึเน้นอะไรเป็นโหมดเป็นพิเศษไหมคะโปรตีน
โปรตีนถ้าทานเยอะมากค่ะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ต่ออาหารหนึ่งจาน
อือฮึเพราะว่าต้องสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะแล้วเราต้องการเอากล้ามเนื้อมาแทนไขมัน
อือฮึ คาร์โบไฮเดรตยังกินไหม
ทานค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือไม่ได้ใช้พลังงาน แต่ถ้า สามสิบ เปอร์เซ็นต์ในในจานหนึ่งก็คือวันนั้นต้องขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อใช้แรงเยอะหน่อย
ใช่เราต้องเรามั่นใจว่าเราจะใช้แรงและใช้หมดก็จะทาน
อ่าฮะคาร์โบไฮเดรตของพี่พี่ทานอะไรคะ
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็จะเป็นพวกข้าวไม่ขัดสีแล้วก็
อือหือ
พวกมันเทศ
ค่ะ
ฟักทองอะไรพวกนี้ค่ะมันมีประโยชน์มาก
ช่วงเวลาที่พี่ดูแลตัวเองเนี่ยคือนานประมาณเท่าไหร่ฮะเราถึงแบบค่อยๆลง
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนจากตอนนั้นประมาณ
แปดสิบ
เหลือเท่าไหร่อะพี่
ตอนนี้เหลือห้าสิบหกค่ะ
ว้า
แต่ว่ามันก็จะมีสมมติว่าถ้าวันนี้ยังไม่ได้ไปออกกำลังกายใช้ใช้พลังงานไม่เต็มที่ก็จะไปห้าสิบแปด
อือหือ
วันนี้ออกกำลังกายปุ๊บปุ๊บเข้าระบบห้าสิบหก
ไม่เขาบอกว่าคนที่ลดน้ำหนักจากที่อ้วนๆมาจนถึงผอมเนี่ยมันจะช่วงแรกมันจะลงไวมากเลยจริงไหมพี่ไม่ไวหรอ
ไม่ไวค่ะมันอยู่ที่อายุด้วยโหอินกว่าจะได้แต่ละขีดเนี่ยใช้คำว่าขีดค่ะเพราะว่าชั่งทุกวัน
โอ้ยแล้วช่วงมันจะมีช่วงที่มันไม่ค่อยลงด้วยเนาะ
ใช่อะมันอยู่ stable อยู่อย่างนี้แบบเฮ้ยเฮ้ยแต่คุณบอกว่าห้ามเครียดความเครียดเป็นอันตรายต่อการลดน้ำหนักและเป็นอันตรายกับทุกอย่างในร่างกายของเราอะไรเงี้ย
อือหือหือ ก็คือทำไปเรื่อยๆ
ทำไป
เอาละค่ะทราบกันแล้วนะคะว่าเทคนิคเนี่ยของพี่อินบูโดกันเขาทำยังไงสำคัญคือทั้งเรื่องอาหารก็ต้องเลือกทานการออกกำลังกายก็ต้องเลือกการออกให้ถูกกับเป้าประสงค์ของเราอยากจะลดน้ำหนักคุณก็ต้องเหมือนพี่อินนะพี่อินบอกว่าเอาไขมันไปก่อนออกกำลังกายก็ต้องศึกษากันหน่อยนะแล้วความผอมจะไม่ใช่เรื่องยากต่อไปที่สำคัญสุขภาพก็ดีด้วยวันนี้ขอบคุณพี่อินบูโดกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ